อ้าว อ่าตอนนี้ท่านจะไปฟังลูกฟังล่นกันเด้อเนอ อ่ามันเป็นความตระการตาความยิ่งใหญ่สมตั้งปารมีของครูบาเจ้า ครับ อ่าจะกำไฟก็จะก้อยไม่ก้อยเริ่มก้อยลาม ครับอ่าตอนนี้ใครที่อยู่ใกล้รถน้ำอยู่ทางหลังเนี่ยท้ายรถน้ำนี่นะขอให้ขยับขยายกันเนอะ เดี๋ยว รถ เดี๋ยวรถเปิ้ลจะได้ถอยไปนั้น
อาเปิดน้ำเข้าเต็นไปทางเหนือ อาเต็นทางใต้ ปัจจัยไว้เว้ย อ่าโบโสโตยครั้งที่สาม เร็วเร็ว โอ้ไว้สาปารมีครูบาเนาะเปิดฟ้าบัวดิน สัจจะอธิษฐานเปิดเป็นฝอยเด้อ เปิดเป็นฝอยเปิดเป็นฝอยจะไปตั้งปราสาทเปิดเต็น ไปตั้งเต็นไปได้ปราสาท อ่าแล้ววันระวังโดนเครื่องเสียงเด้อถ้าโดนเครื่องเสียงตามไปกับมดเลยอ่า อุโบสถไปเด้ออุโบสถตามที่สามอยู่ด้านหลังอุโบสถ อาศาลาบอกไฟพอไปเด้อว่าไฟเข้าปราสาทหรือยัง เปิดเป็นไฟเบาๆ ปราสาทจะไปหมดเด้อ เปิดเป็นไฟเบาๆ เปิดเปิดเป็นไฟก็เปิดเป็นไฟเบาๆจะไปฉีดนักมันเป็นยัง เพื่อสะบัดสะบัดฝอยเพราะไล่ควนตัว สลาบอกไฟมันเอาวันยางหอมมาไว้ในนะว่า และระวังปลั๊กไฟเลยเด้อ เปิดเป็นไฟเบาๆเปิดเป็นไฟเบาเดี๋ยวน้ำหมดก่อน ประสาทยังบัดติดแต่เตื้อ ไฟถ้าไฟติดตั้งประสาท ไฟติด
อ่าปิดน้ำก่อนเด้อปิดน้ำก่อนต้องฉีดภาษาต้องฉีดเด้อปิดน้ำก่อน อ่าหลังรถฮักเด้อฉีดหลังรถฮักกำหลังรถฮัก ฉีดที่หลังรถฮักกำ จะพอไปบนก่อน หลังรถฮักไปฮื้อฟังไม่เด้อ ฉีดฉีด ขอนกฮักขอนกฮัก ขอนกฮักขอนกฮักลายพุ่งก็ได้อะลายพุ่งก็ได้เตรียมพร้อม เอาจะไหม้ทางบนลงจะไหม้ทางบนลง เอาละเอาละเปิดไว้เรียบร้อยตอนนี้ตอนนี้แจ้งละแจ้งละ เอาดูไฟทางบนก่อน ดูไฟทางบนก่อน อ่าเบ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 า ต้องชี้เตี้ยต้องชี้เตี้ย อ่าเบาเบากันเด้อเบาเบากันเด้อ ปิดก่อนปิดก่อนเดี๋ยวน้ำจะหมด เดี๋ยวน้ำจะหมดปิดก่อน อ่าเตรียมพร้อมไว้เตรียมพร้อมไว้บะชีเตี้ยบะชีเตี้ยดูปราสาทที่ลุงบนจ้องไปบนก็พอผ้านี้มันจะไหม้มาไหม้เด้อถ้าบอกไม่นี่ก็ศักดิ์สิทธิ์นะ อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวดูก่อนดูก่อน อ่าตอนนี้กำลังติดปราสาทตุลุง กำลังติดปราสาทตุลุงช่วงบนนะช่วงบนอยู่ อ่าตอนนี้จะมาหาใครเนี่ย ควรกำลังคุกรุ่นอาสายที่ล็อกได้แล้วถ้าล็อกได้แล้วเดี๋ยวต้องบางพอ อ่าตอนนี้เราก็กำลังกำลังเตรียมพร้อมทุกอย่างกำลังดูไฟที่จะไหม้ อ่าสรีระร่างกายหลวงพ่อ อยู่ต้นปราสาทตรงบนเนอะตอนนี้จะมาอยู่ใกล้กับเจ้าของปราสาทคือกูบอยอยู่ที่เนี้ยอยู่ที่นี่พร้อมกันว่าเปิดให้มันแรงไหม้ลงก่อยไหม้ลงให้ยุบอ่ายุบลง แต่เดี๋ยวนี้ที่คอช่วยดูคอนกหักตัวเองมันมีควันขึ้นเดี๋ยวเดี๋ยวถ้ามันตีก่อนก็จะฉีดเข้านะฉีดเข้า ครูบาเพิ่นใจเย็นทุกสิ่งทุกอย่างก็คงจะเรียบร้อย ดีงามบ่คือมีเหตุเพศภัยอะไรเกิดขึ้น อ่าบ่ต้องอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวดูดูก่อนอ่าที่คอที่คอ เอาละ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 น้ำเบาก่อนเบาก่อนเบาก่อน อ่าเบาก่อน อ่าเบาก่อนเบาก่อน อ่าเขาตีที่นกคอนกหักเนี่ย เอาคือมันไหม้ตรงบนลงนะไหม้ประสาทลงยุบลง คือมันยุบลง อ่าคือนกอยู่อย่างเก่าเนาะคือประสาทไม่ก่อน นกอยู่อย่างเก่าประสาทไม่ก่อน อ่าตอนนี้มันไหม้ในคอนก ประสาทจะพิษก่อน อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอ่าขีดที่คอนกก่อนขีดที่คอนกก่อน
ลงลง
อ่าสลาบอกไฟมาที่นี่ครับมาสลาบอกไฟมาที่หลวงพ่อครับทางที่ตะวันออกเด้อ
น้ำน้ำ น้ำ
อ่าเดี๋ยวนะน้ำหยุดก่อนน้ำหยุดก่อน
ถ้าถ้าถ้าฉีดเสียอันมันจะยินเสียงน้ำหมดนะครับมันจะเพี้ยนหมดเอาลองเผาบอกไฟมันขึ้นตัดใด
ตะกี้มันควันอุ้มเนาะ
ถ้าเผื่อว่าเขาจะ
ควันอุ้มประหันสักอย่างอ่าดูสลาบอกไฟดูช่วงบนอ่าช่วงบนอ่ะช่วงบนอ่ะ
อ่า
ช่วงเดียวเนี่ยต้องยุดน้ำเลยเผาเผาเลย
ครับประเดี๋ยวนี้น่าจะยุดน้ำก่อนเพราะว่าไฟจะขึ้นมาแถว
ครับต้องเผาเผาประสาทมาเลย ขึ้นมาก่อน โอ๊ต เออฉีดขึ้นบนเลยถ้ามันโหมอ่ะ
ก็เอ่อจะไปเปลี่ยนนะไปนะไปเนอะจะไปพรมนักไปเดี๋ยวมันจะบอกไม่แล้ว อยู่นี่กับคืนรุ่งเนอะ <laughs> เออ
เสียไฟตัดเลยครับ
อยู่กันหลายวันละ
คือมันไม่ใช่เรื่องไฟมันแบบขึ้นเลยเนี่ย แบบติดแล้วไฟเปียกมาน้ำเปียก
อ่าอ่าช่วยดูช่วยดู